สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเช่นเดิมนะครับสีกายผมช่องสำหรับผู้คุยหรือจาที่เกี่ยวข้องกับซีสื่อที่น่าสนใจนะครับเป็นคนเดียวผู้คุยตรงครับวิจารณ์แบบตรงครับเด็กดีแย่ครับมันอยู่กับรายการที่มีชื่อว่าดูมันไม่บอกต่อครับเป็นรายการสำหรับการรีวิวเมนะครับก็นับว่าเป็นแนวการหลักช่องเรามาเมสไตล์ผมที่จะไม่สนใจครับซินะครับพยายามให้การรีวิวนะเข้าใจแต่ละคนได้มากที่สุดเป็นไปได้นะครับทั้งคนที่ดูแล้วแล้วก็ยังไม่ดูนะครับอาจจะมีคำพูดของใครที่บางทีอาจจะเกินไปบ้างต้องกล่าวอภัยด้วยการน้ำปวงนะครับมันจากเป็นสไตล์ช่องผมที่บางทีอาจจะด่าแบบตรงๆไปบ้างนะฉะนั้นการฟังรีวิวผมนะก็โปรดใช้วิจารณ์รับชมในการรับฟังเนี่ยนะครับโอเคครับถ้าชอบดูก็รอติดตามแน่นะครับแล้วก็ขอฝากช่วยหน่อยนะครับผมขอบคุณมากสำหรับติดตามกันครับขอฝากช่วยนะวันการนี้นะขอบคุณมากครับว่าคุณอยากสนับสนุนผมนะครับผมมี donate ข้างล่างนะครับ Super Chat และ membership แล้วแต่ศรัทธาพวกคุณนะครับโอเควันนี้อยู่กับการรีวิวในเรื่องเก่าเช่นเดิมนะครับก็เป็นภาคต่อนะครับของอนิเมะคลิปที่แล้วแล้วก็อนิเมะอีกคลิปหนึ่งนะครับผมก็เป็นอนิเมะนะครับผมเรื่องราวนะครับผมอนิเมะสารเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับแนว action adventure comedy fantasy romantic erotic ครับผมเยอะไปไหนนะฮาเร็มอิเซไกด้วยนะครับเป็นอนิเมะในอิเซไกระดับตำนานที่ใครที่ไปเคยดูอนิเมะยุคเก่าน่าจะพอคิดถึงอยู่บ้างกับตำนานของอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมเป็นอนิเมะนะครับผมที่เรื่องราวนะครับผมที่เกี่ยวข้องกับตัวของอ่าพระเอกเรานะครับผมที่อยู่ดีๆนะครับก็ถูก warp มาเจอกับมา warp มาต่างโลกแล้วมาเจอนางเอกและกลายเป็นอสูรรับใช้นะครับผมแต่ว่าทั้งสองการเริ่มทำไปเดินมาเริ่มมีการสนิทกันมากขึ้นจนกลายเป็นความรักกันในที่สุดนะครับผมก็ได้ว่าเป็นซีรีส์ภาคต่อนะครับที่เรียกว่ามีความน่าสนใจดีแล้วก็เป็นแนวอิเซไกตามตำนานแล้วก็มีอนิเมะที่แบบเป็นสร้าง character ที่น่าจดจำในยุคนั้นๆได้เลยนะครับโอเคก็เสียครับเราจะพูดกันเลยนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่า Zero no Tsukaima Princesses no Rondo ครับหรือชื่อไทยอสูรใช้สูรสนิทภาคสามสาวนางฟ้าเริงระบำครับตามนั้นโอเคใครจำชื่อภาคมันได้ไหมผมนี่จำแม่นมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวสาเหตุเดี๋ยวพูดให้ฟังคืออะไรครับก็มาอสูรใช้ภาคสามครับในซีซั่นซัมเมอร์สองพันแปดนะครับทุกวันนี้ผ่านแล้วทั้งหมดสิบเจ็ดปีครับ โคตรคิดถึง <laughs> คือต้องบอกก่อนนะว่าในซีซั่นซัมเมอร์สองพันแปดเนี่ยซีซั่นนั้นนับว่าเป็นซีซั่นที่อนิเมะใหม่อ่ะน้อยมากเลยนะเพราะจริงๆแล้วนะครับคือสาเหตุที่อนิเมะใหม่อ่ะน้อยมากเพราะเนื่องจากว่ามันไปกระจุกรวมกันกับ Spring Winter แล้วทำให้แบบอนิเมะวินซัมเมอร์เลยมีอนิเมะที่แบบว่าเป็นผลพวงจากภาคต่อเมื่อของซีซั่น Spring Winter บ้างอะไรตามเช่นตัวของกินามะอะไรตามแต่ว่าซัมเมอร์สองพันแปดก็นับว่าเป็นซีซั่นที่อาจจะดูน่าเบื่อบ้างแต่ก็ยังพอมีซีซั่นที่แล้วหรือซีซั่น winter ที่มันฉายต่อเนื่องกันพอที่จะสามารถช่วยให้ซัมเมอร์มันมีอะไรได้ซึ่งอนิเมะที่มันน่าสนใจในปีนั้นก็ในซีซั่นนั้นที่เราน่าจะพอคิดถึงอยู่บ้างคือตัวของอสูรใช้ภาคสามมีตัวของดีเกนแมนนัตสึเมะทุกสวงภาคแรกนะครับผมภาคแรกกำเนิดโดยซีซั่นนี้นะความลับของฮารุกะโนกิซากิครับผมอ่าเฮสุวันเบอร์ดี้ดีโคยนะครับผมเซเลเยอร์รีโวลูชั่นฮิดามาริลิเกส เอ็กซ์ สามหกห้านะครับผมโอเคตามนั้นอ่า ห้องเช่าปวดโกนบ้องอะไรไอ้ไม่ไอสามหกห้านะครับเอาละก็เป็นซีซั่นที่ยังพอมีเมนน่าสนใจอยู่แต่ว่าเราพูดกันเลยครับว่าในตัวของอสูรรับใช้ภาคที่สามเนี่ยสาวน้องฟ้าเริงระบำจะเป็นซีรีส์ที่ยังไงบ้างนะครับโอเคเอาล่ะสำหรับเรื่องนี้นะครับถามว่าสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างนะครับเรื่องนี้เราสามารถดูลิขสิทธิ์ได้ถ้าเป็นบ้านเรานะครับจะมีด้วยกันทั้งหมดเอ่อที่เดียวนะครับก็คือมิวเอเชียครับตามนั้นมิวเอเชียที่เดียวเท่านั้นนะอันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะครับมิวเอเชียที่เดียวนั้นถ้าชั้นเรื่องนี้ยังไม่มีซับไทยซึ่งไม่รู้กันว่าเขาจะเอาซับไทยมาเมื่อไหร่หรือมันเคยมีว่าผมจำไม่ได้ตอนนั้นนะครับชั้นเรื่องนี้นะครับคุณอยากถือสีจริงดูฟรีใน YouTube แต่ว่าต้องดูภาษาอังกฤษนะครับตามนั้นแหละก็ขอหน้าส่วนตัวมิวเอเชียนะครับที่เวสเเราดูกันนะแล้วก็ดูฟรีด้วยนะครับใน YouTube search ดูได้เลยนะครับแต่ว่าเอาตรงคือมันก็มีอ่าสมัยก่อนมันก็มีคนที่ลงภาคลงอนิเมะส่วนใช้ใน YouTube ไปแล้วล่ะแต่ปัจจุบันยังไม่โดนลิขสิทธิ์ไม่เข้าใจกัน <laughs> ตอนนั้นนะครับแต่ปัจจุบันตอนนี้มีลิขสิทธิ์จริงๆแล้วก็คือตัวของมิวเอเชียนะครับ search มิวเอเชียแล้วก็อสูรรับใช้นะครับผม search เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้ของเวอร์ชันชื่อของมันนะชื่อภาษาญี่ปุ่นหรือชื่อแบบชื่อของภาษาอังกฤษก็ได้นะครับตามนั้นแหละโอเคเอาละความคาดหวังของอสูรรับใช้นะครับ อสูรรับใช้อ่ะ ผมมาพูดเลยนะว่าภาคเนี่ยเป็นภาคที่ผมอ่ะจำมันและผมรู้จักอสูรรับใช้มากที่สุดเว้ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะไอ้โฆษณารถมีเดีย <laughs> โอ้แม่งโฆษณาภาคนี้กูเห็นมากูดูตลอดกูเห็นโฆษณาภาคนี้ตลอดแบบอสูรรับใช้อิสูรสนิทสาวนางฟ้าเริงระบำ <laughs> กูกูคิดกูแบบวนอยู่ในหัววนอยู่นั่นแหละวนอยู่ในหัวแบบจนทุกวันนี้ผมยังจำได้เลยว่าแบบมันเป็นภาคสาวนางฟ้าเริงระบำแล้วพูดแบบพูดชื่อเรื่องแล้วมีฉากที่พระเอกนางเอกแม่งหมุนตื้นกันแล้วก่อนจูบแล้วก็ขายแผ่นนะ <laughs> กูจำได้แม่นเลย ตอนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ สิ่งภาคเอ่ออนิเมะชื่อภาคเนี่ยเป็นภาคที่ผมนั้นจำมาสู่รับใช้จนถึงทุกวันนี้แล้วผมก็เคยดูสมัยที่มันล้มมีเดียมาเคยฉายเลยแกก็ตูเคยฉายเนี่ยแหละและอันนี้ผมก็กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งแล้วหลายปีก็ถือว่าเป็น first impression แล้วกันครั้งแรกอีกครั้งหนึ่งครั้งแรกอีกครั้งหนึ่งนะครับในรอบหลายปีเลยแล้วกันเนาะตอนนั้นนะครับโอเคก็ถ้าเราพูดของในภาคที่แล้วต้องพูดว่าซีรีส์เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ถ้าเป็นแนวต่างโลกถ้าเป็นสมัยก่อนนะมันก็เป็นซีรีส์ที่บูมไปแต่ว่าทุกวันนี้ก็นะมันก็ตกยุคไปแล้วล่ะเพราะอนิเมะเรื่องราวอะไรต่างมันมีความ service มันมีอะไรต่างที่ผมรู้สึกว่าอันมีความขาดเหลือเกินถึงแม้ว่าภาคที่แล้วเป็นภาคที่มันแบบค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ที่สุดแล้วแต่ผมรู้สึกว่าความขาดเหลือเกินของมันอ่ะมันยังพอที่ผมรู้สึกว่าผมไม่อินในปัจจุบันแล้วก็ตามแต่ภาคนี้ผมก็รอดูว่าเนื้อหาที่มันปูมาตั้งแต่ภาคสองที่มันหยอดไม่นิดนึงอ่ะมันจะสามารถเล่าออกมาได้ดีมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็เราดูกันนะครับตามนั้นแหละโอเคโซเวทำนะครับเจซีตามเหมือนเดิมก็เรื่องงานภาพรุ่นมนดอนพี่แกแหละซึ่งงานภาพที่ตัวของโซใช้ที่เจซีตามเคยทำในสองภาคแรกก็ต้องบอกว่างานมันก็ดีนะครับแต่บางอย่างนี้ก็ห่วยห่วยตอนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เราไปดูกันแล้วกันนะยังไงบ้างเนาะผู้กำกับคนเขียนบทนะครับภาคนี้คนเดิมนะครับมันยังไม่เปลี่ยนคนเนาะภาคนี้คนเดิมนะครับคือโคยูนะครับคู่แสบแก๊งปราบผีเลิฟลิสนะครับอ่า โมโนโคสโฟเตอร์นะครับอสูรรับใช้สุดสนิทสอง สามทีไข่ไม่ว่าข้าต้องชนะครับคาวาฮาระยูจิครับคนเดิมเลิฟลิสนะครับอสูรรับใช้สุดสนิทภาคสองและสามนะครับเคโมโนโคมโฟเตอร์นะครับตามนั้นแหละก็ใช้คนเดิมทั้งคู่นะครับรู้สึกว่าภาคสี่ final จะเปลี่ยนนะแต่ว่าอันนี้ค่อยว่ากันอีกทีนึงกันโอเคเราดูกันนะครับในภาคที่สามเนี่ยภาคสามฟ้าเรืองดาวจะเป็นไงบ้างนะครับโอเคก็อ่ะมาพูดถึงความรู้สึกจากรับชมนะครับพูดคุยแบบสอบไปนะหานะถ้าเผื่อเรื่องหาไปแล้วกล่าวไปแล้วการน้ำปวงด้วยนะครับเพราะจากถ้าพูดถึงหาคนเข้าใจบริบทมันแต่ว่าซีนี้สิบเจ็ดปีแล้วผมเชื่อคุณคุณผมผมไม่รู้กันว่าคุณจะอยากลองกลับไปดูมันอีกสักครั้งหนึ่งไหม <laughs> ตามนั้นนะครับแต่ว่าตามนั้นแหละโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องย่อของซีรีส์อสูรรับใช้ของยายสุดสนิทนะครับผมทั้งทุกภาคเลยนะครับผมเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับตัวของเยตะไซโตะนะครับหนุ่มมัธยมปลายที่ญี่ปุ่นที่เดินอยู่ดีๆนะครับผมก็ถูกอัญเชิญมาเป็นอสูรรับใช้ของหลุยนะครับนักเรียนสาวโรงเรียนเวทมนต์ต่างจากนักเรียนคนอื่นที่อัญเชิญอสูรรับใช้ทั่วไปหลุยเป็นสาวที่มีความมั่นใจสูงแต่มีปัญหาเรื่องการใช้เวทมนต์นะครับเธอพยายามให้ไซโตะนะครับเหมือนท่านรับใช้แล้วแต่ทั้งแต่ทั้งสองเริ่มสนิทกันมากขึ้นภายหลังครับผมก็เรื่องราวปานนี้ของซีรีส์อสูรรับใช้ยายสุดสนิทครับโอเคคะแนน เอ็ม เอ แอล วันนี้ที่ B list นะครับผมคะแนน เอ็ม เอ แอล อยู่ที่ เจ็ดจุดสามหนึ่ง นะครับในภาคนี้นะอยู่ระดับที่เรียกว่าโอเคนะครับอันนี้ที่ B อยู่กลางๆครับผม ห้าจุดสองสาม แล้วก็ Anilist นะครับผม หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็นับว่าคะแนนทั้งสามที่อยู่เกณฑ์ที่เรียกว่าใช้ได้เลยนะครับก็ต้องรอดูกันเป็นไงบ้างนะโอเคครับซีรีส์นี้สิบสองตอนเป็นไงบ้างและซีรีส์นี้มี โอ วี เอ นะครับผมตอนหนึ่งนะครับผมตอนเดียวแล้วก็ไปตอน service นะเรื่องราวเกี่ยวกับชุดว่ายน้ำไม่มีอะไรมากนะครับตามนั้นแหละ คือซีรีส์เนี่ยคือสิ่งที่มันดีอย่างหนึ่งก็คือคนที่ดูอนิเมะยุคหลังอ่ะคุณสามารถดูภาคไทยได้ทั้งหมดสี่ภาคเลยแต่ว่าภาคไทยผิดลิขสิทธิ์นะไปอยู่ในเว็บแบบเอ่อเถื่อนนะนะตอนนั้นนะครับแต่ว่าของผมนี่ก็ต้องพูดว่าเป็นข้อดีตัวที่ว่าอสูรรับใช้มันยังมีแบบถูกลิขสิทธิ์บ้านเราที่มีมิเอเชียนะถึงแม้จะไม่มีซับไทยแต่ยังมีซับอังกฤษที่สามารถดูได้ทั้งหมดสี่ภาคนะครับตามนั้นอสูรรับใช้สุดสนิทนะครับนี่คือผลงานเมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้วที่ก็ต้องพูดว่าถ้าเราพูดถึงอนิเมะแนวต่างโลกอะในยุคนั้นถือว่าเป็นยุคที่แบบค่อนข้างหายากปัจจุบันนี้แม่งมีเป็นร้อยเรื่อง <laughs> ตอนนั้นนะครับผมก็นับว่าเป็นซีรีส์แรงบันดาลใจแล้วกันแล้วก็เป็นซีรีส์ที่เป็นต้นแบบอนิเมะแนวอิเซไกหลายเรื่องแล้วกันเพราะว่ามันเกิดแบบเกิดก่อนชาวบ้านเขาเลยใช่ไหมล่ะตอนนั้นนะครับผมก็เลยเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างจะเป็นแรงบันดาลใจหลายๆอย่างของอนิเมะแนวต่างโลกอะไรต่างๆมาแล้วก็เป็นซีรีส์ที่ผมว่าเด็กยุคอย่างพวกเราน่าจะคิดถึงตัวละครอย่างเช่นตัวของหลุยอ่าซึ่งนับว่าเป็นตัวละครที่นับว่าเป็นโคตรไวฟูแห่งยุคนั้นได้เลยเพราะว่าเราต้องพูดว่าสิ่งที่มันต้องชมคือไออนิเมะที่ได้ไอที่ตัวของมังงะนิยายที่เจเซตาเอามาทำอนิเมะมาที่แบบอาเจเซตามันได้มามันได้คุณภาพอย่างนึงก็คือด้านของตัวละครที่มีเสน่ห์มากอย่างเช่นแบบเคสของเรียวกันอีเด็กหรือเคสของชานะหรือตัวของอสูรรับใช้ก็ตามนะครับตอนนั้นก็นับว่า ในยุคนั้นน่ะเป็นยุคที่เจเซตาบูมไอ้ที่ตามนั้นเลยเจเซตาแล้วเราคุ้นหูผลงานเจเซตาตั้งแต่ที่มันทำตัวของอินเด็กมาหรือทำตัวของอสูรรับใช้หรือชนะมาตลอดนะครับเราเราจะพอรู้จักบ้างแต่หลังจากนั้นเราจะรู้ก็ดีว่าเออตัวของเจเซตาเป็นโซที่ผีเข้าผีออกเนาะ ที่เรารู้กันนะก็นับว่าเป็นเรื่องที่เป็นแรงบันดาลใจละกัน แต่ว่าถ้าเราพูดถึงปัจจุบันเนี่ย อสูรรับใช้เราดูไม่สนุกกันหรอก <laughs> เอาตรงนะครับผมถ้าเราคิดแต่ความคิดเมื่ออดีตเนี่ยปัจจุบันน่ะผมรู้สึกว่าอสูรรับใช้เป็นซีรีส์แนวธรรมดาธรรมดาเรื่องหนึ่งเลยครับเพียงแต่ว่ามันมีเรื่องราวน่าสนใจก็คืออ่ะสองภาคแรกมีเรื่องราวของเหตุการณ์ในโลกใบนี้ที่มีเรื่องของสงครามมีเรื่องของแบบกลุ่มของเจ้าหญิงในเรื่องของแบบชนชั้นสูงมีความคิดทรยศอะไรก็ตามมันมีเรื่องตรงนี้อยู่หรือการล้างแค้นอะไรต่างเว้ยแต่พอเนื้อเรื่องสองเรื่องจบไปอ่ะไอเนื้อเรื่องที่มันต้องปูมาใหม่เนี่ยมันต้องมีอะไรที่มันกว้างอะไรมากขึ้นเลยตามหรือมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้เล่าแล้วมีขี้คายเพิ่มเว้ยแบบแต่ก็ตามนั้นแหละตามที่ผมพูดไว้ก็คือมันก็เป็นแนวธรรมดาเรื่องนึงที่ปัญหาอย่างหนึ่งคือไอ้ภาคที่สามอ่ะและหลังจากนี้ไอ้ภาคสุดท้ายด้วยแม่งน่าเบื่อมากแม่งระดับกลางๆเลยครับเพราะปัญหาเดียวก็คือเนื้อเรื่องมันสู้สองภาคแรกไม่ได้ ชัดเจนมากเพราะในเรื่องนั้นอะถึงแม้ว่าสามสี่มันจะค่อนข้างใหญ่ขึ้นเว้ยแต่สองภาคแรกอะผมว่าการปูของมันลงตัวมากกว่า ถึงแม้มันจะมีตัวละครใหม่ที่มันโผล่มาภาพแล้วภาคสองมันก็มีตัวละครใหม่ใช่ไหมแต่มันก็ยังปูได้ดีกว่าภาคสามเนี่ยมันก็มีตัวละครใหม่เหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่าไอ้ตัวละครใหม่มันเป็นตัวละครที่มันเพิ่มฮาเลมของตัวของไซโตะเฉยๆแค่นั้นเลยเว้ยอย่างเช่นตัวของแบบ อย่างเช่นตัวของแบบอ่าชื่ออะไรนะภาคสามไปถึงนะชื่อตัวของทิฟฟาเนียเนี่ยคือตัวละครทิฟฟาเนียเรารู้อยู่แล้วว่ามันโผล่มาช่วงสองตอนสุดท้ายของซีซั่นสองใช่ไหมแต่ตัวละครทิฟฟาเนียที่เราเห็นมามันคือตัวละคร service อะกว่าเราจะปูเรื่องราวจริงคือช่วงในท้ายที่มันมีความมีตัวละครที่เกี่ยวข้องกับเอลของทิฟฟาเนียตามหรือไปปูในภาคสุดท้ายซึ่งปัญหาใหญ่มากที่สุดก็คือในภาคสุดท้ายเดี๋ยวผมพูดให้ฟังแล้วกันแต่ปัญหาคือหนักมากเว้ยแล้วเนื้อเรื่องที่คุณปูมาในภาคเนี้ยมันก็มีการขยายสเกลเหมือนในภาคแรกใช่ไหมแต่ภาคสามมันมีการที่แบบว่ามันก็มีการปูเหมือนเคสของภาคแรกก็มีการปูเหตุการณ์ก่อนเข้าสู่เหตุการณ์ภาคสี่แต่ในภาคที่สามอ่ะมันก็เป็นการปูเรื่องราวที่บางอย่างอ่ะมันปูได้ดีได้แต่มันไม่ทำอย่างเช่นการปูเรื่องราวของเรื่องราวของตัวทิฟฟาเนียเอ่ยหรือเรื่องราวของอ่าความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าหญิงความสัมพันธ์ระหว่างเหล่าตัวละครอะไรต่างๆที่มันโผล่มาระหว่างตัวของแบบไซโตะเอยหรือตัวของหลุยเอยหรือตัวของแบบตัวของอะไรนะตัวของทาบิก้าตัวของทาเชียตัวของเชียถาหรือตัวของเจ้าหญิงเอยอะไรก็ตามผมรู้สึกว่าการปูความสัมพันธ์พวกเขาอะหรือบทบาทที่มันเป็นบทบาทความรักของแคสเซอร์ที่มันมีความเกี่ยวข้องกับไซโตะผมรู้สึกว่าไอ้บทตรงเนี้ยมันหายไปเลยที่บอกว่ามันมายุ่ยวนไซโตะมันควรจะมีบทวันเนี้ยเพียงแต่ว่าตอนนี้คือมันเพิ่มตัวละครฮาเลมมาทำให้แบบบทบาทในการที่จะมาสวีทหรือเรื่องของความรักอะไรต่างอะเราไม่อินเท่ากับตัวของไซโตะหลุยมันก็เป็นคู่หลักก็จริงหรือแม้กระทั่งตัวเจ้าหญิงอะคือถึงแม้เจ้าหญิงบทบาทมีเสน่ห์หรือเรื่องราวความรักที่จะมันจะกลายเป็นความรักสามเศร้าอะแต่รู้สึกเรื่องราวความรักของมันอะมันค่อนข้างหยอดแบบ เราจะอินน้อยลงกว่าเดิมนะเพราะยังมีเรื่องราวที่มันสามารถปูได้อีกและเรื่องราวที่ใหญ่ภาคนี้ก็คือเรื่องราวของทาบิซาเนี่ยแหละที่มันปูมาตั้งแต่ตอนแรกอะคือผมพูดเลยนะถ้าคุณจะปูได้ดีได้คุณต้องทำตัวร้ายให้จบภายในภาคที่สามเลยเว้ยคุณไม่จำเป็นต้องไปเล่าในภาคที่สี่ก็ได้เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยตัวละครตัวร้ายที่มันโผล่มาอย่างเช่นตัวของชื่ออะไรนะไอโจเซฟอะ คือมันเป็นตัวละครที่มันโผล่มาตัวร้ายที่มันโผล่มาทำไมไม่รู้ และตัวละครที่มันโผล่มาชื่อตัวเซฟฟิลที่โผล่มาแต่ภาคแรกภาคสองภาคสองอ่ะ มันก็ไม่มีอะไรเลยจริงๆอ่ะวันนี้แค่ปูแบบว่าเกี่ยวข้องกับพลังของอ่ะผมลืมพูดพลังของหลุยแต่ภาคแรกภาคสองเว้ยพลังของหลุยเป็นพลังที่เราติดตามอยู่ก็คือสิ่งที่ผมพูดคือในเรื่องของสองนางเอกอ่ะพระเอกกับนางเอกเราอ่ะเป็นเรื่องที่มันมีมากที่สุดเพราะมันมีเรื่องของพลังของหลุยอะไรก็ตามซึ่งภาคสามมันมีการหยอดมามาหยอดมาพอสมควรเลยว่าพลังของหลุยแม่งน่ากลัวขนาดไหนซึ่งพลังของหลุยภาคนี้ก็มันมันก็ใช้อยู่แหละแต่ว่านะตามนั้นนะครับผมโอเคมันก็มีการในเรื่องอะไรแต่ว่าหมายหรือ ตัวเรื่องเงาตัวอะไรที่ผมมาผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องปูภาคสี่มันปูแค่ภาคสามแล้วก็ทำให้จบเป็นสมบูรณ์ไปเลยมันถ้าแบบครอบครัวหรือการเคลียร์ใจของตัวทาบินาจะกลายเป็นตัวละครที่รักตัวของไซโตะมากขึ้นอ่ะมันจะกลายเป็นเคลียร์และสมบูรณ์ที่สุดให้เรื่องราวครอบครัวปลดปล่อยเวสายตาลซึ่งบทบาทของตัวทาบิทาเนี่ยมันปูได้ซึ้งเว้ยมันปูได้ซึ้งอันเรื่องอยู่เพียงแต่ว่ามันไปไม่สุดอ่ะปัญหาของอสูรรับใช้คือมันไปไม่สุดสักอย่างเลยอ่ะแต่ที่ว่ามันควรปูมาคุณภาพด้วยซ้ำอ่ะและภาคเนี่ยสิ่งมันมีความบูชิดแล้วเว้ย มันมีเนื้อเรื่องบางอย่างที่มันไม่จำเป็นที่สุดต้องสร้างขึ้นมาเว้ยคุณต้องให้ตัวคุณจำเป็นต้องให้ตัวละครตายแล้วกลับมาทำไมเว้ย คือต้องพูดว่าไอ้ตัวละครที่มันเนื้อเรื่องดีๆอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเอากลับมาแล้วเว้ยคุณเป็นอย่างสมศักดิ์ศรีไปแล้วคุณตายอย่างเหลือศักดิ์ศรีแล้วคุณไม่จำเป็นนะได้ แล้วถ้าสมมติมันเอาตัวร้ายกลับมามันจะอุบาทกว่านี้เยอะเว้ยไอ้ตัวร้ายที่มันไปแล้วตั้งแต่ภาคแรกภาคสองอ่ะยังดีที่มันไม่เอามาแต่ว่าภาคสามอ่ะตัวละครที่มันปูเนื้อเรื่องที่เกี่ยวข้องอะไรต่างมากมายที่ภาคสองอ่ะไอเนื้อเรื่องไอ้ล้างแค้นตรงนั้นอ่ะคือมันปูได้ดีมากเว้ยภาคสามมันไม่จะเป็นอะไรกันได้แล้วทำให้เหล่าตัวละครนั้นมันกลับมาแบบคับแค้นใจกลับมาแบบ มองกลับมาแบบ แบบไม่เคลียร์อีกแล้วอ่ะมันทำให้ไอตัวละครเช่นตัวของอันเนตอ่ะที่มันปูมาภาคสองไอ้การแข่งกันมันปงแล้วเว้ยพอภาคสามมันกลับมา ฉันจะเกลียดแกเหมือนเดิมแต่ฉันให้อภัยเขามันมันได้เหรอวะ คือมันต้องมีความรู้สึกกดดันอะไรหรือความรู้สึกแบบอยากจะจัดการพวกเนี้ยมันไม่มีบทของอันเนตอีกเลยหลังจากนั้นบทภาคสองแบบอันเนตภาคสามกลับมาบทแค่นี้แล้วหายไปเลยไม่มีบทของการแบบว่าโกรธเกรี้ยวอะไรต่างๆมันไม่มีเลย หลังจากนั้นพูดบ่นตัวของไอ้ตัวละครที่กลับมาแล้วหายเลย ได้เหรอวะ ตัวละครตายแล้วกลับมาแล้วเป็นตัวละครที่มึงโกรธมึงเคลียร์ใจง่ายจังวะมึงง่ายไปอ่ะ มันง่ายจนไปที่ผมแบบ มันแบบร้องเพลงได้เลยเลยมันง่ายเกินไปใช่ไหมเพื่ออะไรก็ไม่รู้ตามนั้นครับผมแล้วตัวละครที่มันโผล่มามันก็มีการปูไปภาคสี่เช่นตัวของอ่ะตัวละครเช่นตัวของเบคาเซลที่เป็นตัวของเอลที่มันก็มีประเด็นในอนาคตนะตามนั้นครับหรืออ่ะตัวละครที่มันเพิ่มเข้ามาก็ มาช่วยสร้างสีสันอยู่ก็คือตัวของอ่าอิรุคุคุซึ่งอันนี้ตัวละครอิรุคุคุมันก็เราอยู่เลยว่าตัวละครของแบบทาบิทาเป็นเกี่ยวข้องแล้วแต่ว่าดีไซน์ตัวละครมีเสน่ห์จริงนะตอนนั้นนะครับผมก็ประมาณนี้อ่ะตัวของในเรื่องของภาคสามแม่งก็เอาตรงคือมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะจริงๆนั่นแหละมันมีแค่การปูเรื่องราวจากนั้นก็ไป service ปูความรักเฉยๆในเรื่องที่คนปูมามันก็เหมือนเดิมและภาคนี้ก็ bullshit ภาคนี้ก็กลางๆเหมือนเดิมปูในเรื่องฮาเรมาต่างก็ไม่มีเสน่ห์เลยเรื่องราวความรักระหว่างหลุยกับไซโตะผมรู้สึกว่ามันน่าจะดีกว่านี้คือซีรีส์เนี่ยมันก็เป็นซีรีส์ที่แบบมัน tag เยอะเข้าใจอยู่และ tag เยอะมันก็ไปดักสองคนอีกว่าถ้าคุณปูทุกแนวไม่ดีก็ตายครับผมแอคชั่นก็ไม่สนุกภาคนี้แอคชั่นไม่สนุกเลย adventure ก็ด่าๆตอนนี้ comedy แฟนตาซีก็ comedy ก็ไม่ได้ขนาดนั้นละโรแมนติกก็ปูแค่พระเอกและคู่ตัวละครที่เหลือก็เริ่ม drop ลงละ erotic ก็ service เกินเหตุฮาเร็มก็ไม่ได้อิสไกก็ตามนั้นประมาณนั้นครับผมซีรีส์เอสโซเชียลในภาคสามไม่มีเรื่องให้คุยเยอะขนาดนั้นนอกจากแบบการปูเรื่องราวระหว่างหลุยกับไซโตะที่ในภาคต่อไปก็ยังไงก็รอดูกันแต่ภาคต่อไปยิ่งกว่านี้อีกเดี๋ยวค่อยดู <laughs> ตอนนั้นนะครับผมโอเคเอาล่ะส่วนเรื่องงานแอนิเมชั่นนะครับผม เจ ซี Staff ผมไม่อยากว่า เจ ซี Staff แล้วนะแต่ว่าขอว่าอีกรอบหนึ่งแล้วกัน เจ ซี Staff ว่าผมภาคนี้คุณไม่ใส่ใจเลยใช่ไหมคือเรื่องงานแอนิเมชั่นอะไรต่างอ่ะเหมือนเดิมหมดว่า background ยังบ่นเหมือนเดิมเว้ยแต่งานแอนิเมชั่นที่คุณพยายามต้องนำเสนอซีนแอคชั่นที่มันมันก็เป็น arc ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอ่ะซีนแอคชั่นของคุณมันควรจะทำดีมากกว่าเดิมหรือเปล่าไม่ใช่ทำอิสแบบงั้นงั้นเหมือนเดิมอะคือเข้าใจอยู่ เจ ซี Staff มันเป็นอย่างเงี้ยสมัยก่อนตอนนั้นนะครับผมส่วนเรื่องดีไซน์ตัวละครผมว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าจดจำอะเพิ่มตัวละครใหม่เช่นตัวของแบบทิฟฟาเนียกับตัวของเทฟิลหรือลูคูคูมามันก็ยังปูได้แบบดีและแบบทำได้ดีและน่าสนใจเหมือนเดิมตามนั้นนะครับผมประมาณนี้แหละส่วนในดีไซน์ตัวละครนะครับการออกแบบมีสองคนนะครับผมก็คืออุซาสึเกะอิจิจินะครับสุรชัยสุนิไปต่างโลกกับสมาร์ทโฟนนะครับ character design ครับฟูอิจิมาซาฮิโร่ครับผมรับสลับขั้วสลับล่างเอ่อสาวสลับล่างนะครับอสูรรับใช้ยสูสนิทครับผมบริษัทจำกัดเมจิลูเมียครับโอเคนักพากย์นะครับผมก็เรื่องนักพากย์อันนี้ผมไม่พูดทุกคนแล้วกันเพราะว่าเรารู้กันแหละนะครับภาคสามนะครับผมเราพูดถึงภาคสามแล้วกันทิฟฟาเนียนาโตะมามิโกะครับผมอ่าอิรุคุคุนะครับผมอิกุจิโยกะนะครับผมมิคาซัตนะครับโนจิมะเคจิครับโจเซฟครับโคโซกิจูรุตะครับผมตามนั้นก็เรื่องนักพากย์นะครับผมพากย์ได้ดีหมดทุกคนครับตามนั้นส่วนแล้วพากย์ไทยอันนี้ก็พิจารณานะเพราะว่าผมไม่ได้ดูพากย์ไทยตามนั้นนะครับผมเพลงเปิดเพลงปิดครับเพลงเปิด I Say Yes โดยตัวของอิชิโกะครับเหมือนเดิมนะเพลงเปิดผมว่าผมชอบน้อยน้อยอยู่นะแต่ไม่ได้ชอบแบบมากขนาดนั้นเท่าไหร่แต่เพลงเปิดของอิชิโกะที่ร้องมาตลอดสี่ภาคผมว่าก็ดีทุกอันเลยนะแต่ว่าผมชอบอันสองที่สุดละเพลงปิดครับซุกิคิไรซุกินะอันนี้ผมเอ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะผมผมจดผมผมลืมเปลี่ยนใช่ไหมผมรู้สึกแปลกๆว่ะ เหมือนเหมือนแล้วผมขอเช็คไปหนึ่งนะ ผมรู้สึกแปลกๆว่าผมไม่ได้ list ผมไม่ได้เปลี่ยนผมไม่ได้เอาข้อมูลเพลงเปิดเปลี่ยนมาใช่ไหม แต่ว่าตอนที่ผมรู้ว่าเออเพลงเพลงเปิดเพลงปิดเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมอาจจะเฉยๆเพลงปิดหน่อยภาคนี้แต่ว่าเพลงเปิดอะผมรู้สึกโอเคกับมันนะแต่ว่าผมว่าภาคสองอะมันเป็นภาคที่มันแบบมันดีที่สุดแล้วในมุมมองผมอะนะในเรื่องของเพลงมันอะโอเคแป๊บนึงนะครับผมขอลาสักครู่นะอ่าตอนนะครับเรามาด้านของซาวประกอบนะครับผมก็เรื่องนะอ่าด้านของซาวประกอบนะครับคนทำคือมิซึมุเนะนะครับผมชิดิจินะครับผมอ่าลิลิกา เอส โอ เอส นะครับโอเทนะพลิกฟ้าตามหารักนะครับผม มีตัวของฟูริคุรินะครับผม เอฟ แอล ซี แอล นะมีตัวของยูกิโอด้วยมอนสเตอร์ครับอ่าตามนั้นใช่ไหมยูโดเมมอนสเตอร์ครับชิชานะยูซิโกซุก้าครับโรเซนไมเดนคุณครูจอมเวทนากิมาครับสปีดกัตเตอร์ได้ฟ้าเอ่อได้ฟ้าจันทร์ครึ่งดวงอสูรใช้อสูรสนิทนะครับผมไปทางแบบคำอธิษฐานล็อกเก็ตโกแล้วก็แบบการพิมพ์เกตสุดสนุกนะครับตามนั้นโอเคจริงด้วย ขออภัยเรื่องเพลงเปิดปิดนะข้อมูลซ้ำกันครับผมลืมจด ตามนั้นครับผมก็ส่วนประกอบเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะกลางๆสำหรับผมมีส่วนประกอบที่มันปูได้ดีมากแต่มันก็ยังพอเป็นส่วนประกอบที่อาจจะไม่ได้ดีเลยขนาดนั้นนะโอเคส่วนคะแนนของซีรีส์อสูรใช้อสูรสนิทนะครับอสูรใช้อสูรสนิทนะครับภาคสามและฟ้าเรื่องราวภาคที่สามนี้นะครับเป็นเรื่องราวนะครับผมแนวแอคชั่น adventure comedy แฟนตาซีโรแมนติกโรแมนติกฮาริวิสไกครับโอ้โหเฮียนะครับเยอะเหมือนเดิมนะเป็นเรื่องราวที่ไซโตะนะก็แบบมีการปูเรื่องราวความรักระหว่างสองคนแล้วไซโตะเนี่ยกลายเป็นอสูรใช้ของหลุยนะครับผมแล้วก็ทั้งสองคนเริ่มสนิทกันเป็นคนรักมากขึ้นนะเอาเนาะว่าเป็นซีรีส์เรื่องราวอิเซไกที่ก็ยังเป็นอดีตไปแล้วล่ะเพราะว่าจริงๆแล้วปัจจุบันนี้ก็เป็นซีรีส์ธรรมดาเรื่องนึงที่ ก็ เนื้อเรื่องในปัจจุบันบางอย่างมันก็ดีกว่าจริงๆนะครับผมตอนนั้นการปูเนื้อเรื่องของมันอะจากการปูอะไรต่างๆที่มันมีอะไรมากขึ้นก็สุดท้ายเป็นการเคลียร์ตัวเรื่องราวตัวละครก็จริงๆมันก็เป็นอะไรที่มันดีอยู่แต่ว่าเรื่องราวของมันมันแบบบางอย่างมันหายเกินไปบางอย่างมันขาดเกินจนแบบผมรู้สึกเสียดายเนื้อเรื่องบางอย่างเช่นเนื้อเรื่องของทาพิชาเอยหรือในเรื่องของอ่าบางอย่างเช่นในเรื่องของอ่าไอการเกิดการที่เกิดขึ้นหลังจากนี้เรื่องราวของหลุยส์กับไซโตะอะไรก็ตามผมรู้สึกว่าการปูของมันนะถ้ามันปูได้ดีมากกว่านี้ผมว่ามันจะทำได้ดีมากกว่านี้แต่สุดท้ายกลายเป็นแบบการสร้างพล็อต bullshit มาบางอย่างหรือการสร้างเรื่องราวบางอย่างผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เท่าไหร่นะครับตอนนั้นแหละโอเคเอาสุดแล้วใช้ครับห้าคะแนนครับภาคที่สามนี้สารหลังฟ้าเรื่องระบำนะ คือไอ้เรื่องราวความรักระหว่างทั้งสองคนอะหรือเรื่องราวพลังของหลุยอะผมว่ามันปูได้ดีอยู่เพียงแต่ว่าเรื่องราวของมัน มันน่าจะทำได้ดีมากกว่านี้คือเข้าใจอยู่ปัจจุบันตอนนี้คือห้าสูตรเราใช้มาเล่าปัจจุบันตกยุคไปแล้วตามนั้นนะครับผมก็ซีรีส์นี้สิ่งที่น่าจดจำคือดีไซน์ตัวละครเรื่องราว service หรือ เรื่องราวความรักหรือเรื่องราวเนื้อเรื่องอะไรบางอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันก็พอที่เป็นซีรีส์ที่สามารถดูได้อะไรก็ตามแต่ปัจจุบันนี้ด้านของเนื้อหาภาคที่สามผมรู้สึกว่ามันเป็นการเนื้อเรื่องที่มันปูใหม่และอะไรต่างๆมากมายมันมันก็เป็นอะไรที่มันดีแต่ว่าเรื่องราวของมันมันควรจะทำได้ดีมากกว่านี้ใช่ปะเหมือนเหมือนเพียงแต่ว่าแบบผู้กำกับแบบผู้กำกับคนนี้แม่งก็แบบภาคสองมาแล้วก็กำกับแบบกูพอแล้วเว้ยกูภาคสามกูปล่อยจอยแล้วแค่นั้นเหรอตามนั้นแหละประมาณนี้นะครับผมโอเคเอาส่วนใหญ่สุดในภาคสามครับสาวนางฟ้าเรืองระบาผมให้ห้าคะแนนมาสองไม้สองกระบอกครับถามแนะนำไหม แนะนำให้คุณลองดูนะคุณจะได้รู้ว่าแนวอนิเมะอิเซไกในอดีตที่ไม่ได้มีคู่แข่งเยอะมันเป็นยังไงนะครับประมาณนี้ก็ถือว่าแนะนำให้คุณลองดูสักครั้งหนึ่งสำหรับผู้ชมที่ไม่เคยรู้จักอสูรใช้อสูรสนิทนะครับโอเค Zero no Tsukaima Princesses no Rondo ครับผมอสูรใช้อสูรสนิทภาคสามสาวนางฟ้าเรืองระบำผมให้ห้าเต็มสิบครับผมโอเคจบประสบการณ์ผู้คุยเมะใน episode นี้กับรายการดูแมวต่อครับเชิญตามได้แล้วก็ขอฝากเชิญนะครับผมก็เรื่องหน้าจะเป็นนะก็ติดตามชมผมก็คืออยู่กับเรื่องเก่าได้แหละโอเคครับสวัสดีต่อก่อนพบใหม่เรื่องหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย